เกียวจิฟาดไปเพิ่มอัตราคิเบียคุยะจัดมาเนี่ยสวัสดีครับผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคย ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเบียคุยะระดับ UR กันนะครับผม ซึ่งคลิปก่อนๆที่ผมรีวิวไปมันจะเป็นเบียคุยะระดับ SSR อยู่นะ ตอนนี้เราขึ้นเป็น UR ได้ละ ส่วนคลิปหน้าอาจจะเป็น Ichigo UR นะนี่ UR 2 ตัวที่เพิ่มมาใน ID ของเรา วันนี้เอาเป็นของเบียคุยะก่อนแล้วกันนะ skill ที่มันเพิ่มขึ้นมาของเบียคุยะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเวลามัน ulti แล้วได้สังหารคู่ต่อสู้มันจะฟื้นฟู HP ให้กับตัวมันเองนะ แต่ว่ามันไม่ได้เขียนนะว่ามันฟื้นฟูมันคิดจากอะไรนะ แต่ว่ามันเด้งค่อนข้างเยอะพอตัวอยู่ ส่วนอันอื่นที่เพิ่มมานี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีอันไหนเพิ่มมาบ้างนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลอง test ดูนะว่ามันจะเด้งเลือดมาเยอะขนาดไหนนะ ซึ่งพลังปัจจุบันเบียคุยะผมอยู่ที่ 38,000 พลังโจมตีอยู่ 33,000 เกราะ 6,200 เลือดเกือบ 170,000 อาวุธจัดไปเลยที่ 2 ดาวลุ้ง ส่วนอันอื่นก็ 3 ดาว 4 ดาวเหลืองปกติยังไม่ได้อะไรมาก เพราะเราไปตอนนี้เราไปอัพเงินเยอะด้วย ขึ้นมา 2,000 หลังจากคลิปวันก่อน ส่วนต่อไปจะเป็นโซต่อสู้ โซ อันบนสุดที่เป็นโซหลักของมันก็คือผมจะอัพเป็น 5 ดาวละอันนี้ ส่วนต่อไปจะเป็นโซต่อสู้อาชูราอันนี้ได้จาก VIP ตอนนี้อยู่ที่ 3 ดาว แล้วก็ยังไม่ได้หลอมใหม่ด้วย เก็บไอ้นี่ไว้อยู่ เดี๋ยวค่อยหลอมทีหลังแล้วกันอันนี้ ส่วนต่อไปจะเป็นโซตอน ม่วง 2 ขีด อันนี้ผมจะใช้เป็นของซันเยสึอันนี้คือเพิ่ม Attack 750 แล้วก็บวก 6% แล้วก็ทำให้เพื่อนเราทั้งทีมอัตรา damage บวก 6% กับ 300 Attack นี่ใน 3 รอบแรกนะ ก็จะใช้ประมาณนี้ skill อะไรก็อัพตันหมดสำหรับปัจจุบันตอนนี้เราเลเวล 44 อัพตันหมดดาวก็อยู่ที่ 6 ดาว อันนี้เราจะไป test ใน arena แล้วกันนะ จะมีแค่คนนี้กับคนนี้นะที่ผมไม่ตี เพราะว่าความเร็วผมสู้เขาไม่ได้ ส่วนคนอื่นเราจะไปตีนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันได้กี่รอบ วันนี้เรา 1 2 น่าจะได้ประมาณ 6 รอบนะ เดี๋ยวมาดูกัน เอาเป็นคนนี้แล้วกัน ไม่เป็นไร คนอื่นก็ได้ ขอให้ไม่เป็น2คนนั้นพอ ทีมก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยสำหรับทีม ส่วนตัว สำรองก็เนี่ยแหละประมาณนี้แหละ อันไหนก็ใส่ไปเถอะ ปกติมันก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อยู่แล้ว มันเพิ่งจะมาอัพตอนหมดซีซั่นแรกของ arena ไป มาลองกันที่รอบแรกเจอกับ อ่านว่าอะไรวะกินเดย์ใช่ไหมน่าจะกินเดย์ อันนี้เป็นเฮลินมารุเปิดมาก่อน อันนี้ที่ผมเอามันใส่มาเพราะว่ามันจะลดพลังป้องกันคู่ต่อสู้แค่นั้น ส่วนติดแข็งอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าความเร็วเราเยอะกว่า มันแทบจะ one turn kill อยู่แล้ว นี่ยิน อัดแตงโมเข้าไปตูม500,000โคตรแรงแล้วตัวนี้เรา อัพมาเพิ่ม สุดมาก มีบทให้เบียคุยะป่ะเนี่ย ป้าบเนี่ยเห็นไหม ศัตรูตาย1ตัวเมื่อกี้มันเด้งมาประมาณ 20,000 กว่า ถือว่าไม่น้อยนะ 20,000 กว่าเลือดมันเกือบ 170,000 ตาย1ตัวเด้ง 20,000 กว่า ก็ถือว่าเป็นแบบ มันก็เยอะเยอะเยอะพอตัวแหละ ก็คุ้มสำหรับระดับ UR ถ้าใครมีนะเป็นตัวละครที่เก่งนะเบียคุยะสามารถปั้นได้ยาวอยู่นะเซิร์ฟนอกที่ผมเห็นก็คือเขาก็ยังเอาใช้อยู่นะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมที่ต้องใช้ตัวละครทั้งหมด18ตัวเบียคุยะก็ยังติดอยู่ในนั้นนะ เคมบาจิก็ยังติด2ตัวนี้สามารถปั้นได้ยาวเลย คุณต่อไปจะเป็นมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย GNEE นี่มันจะอ่านว่าอะไรวะ จีนี่เหรอ ไม่รู้นะอ่านผิดอ่านถูก มา ก็จะเป็น combo เดิมเฮียรินมารุเปิดก่อนเพื่อลดพลังป้องกันผู้ต่อสู้ อันนี้ติดแช่แข็งก็แล้วไป ซังเงสึฟาดไปที่ 100,000 แรงอยู่นี่ damage เดี่ยวแรงไว้ละ 90,000 มันก็ไม่ค่อยแรงมันตัวละครมันอะแรงแต่ว่าผมยังไม่ค่อยได้ปั้น 400,000 กว่า เคมบาจิฟาด ป๊าบ 70,000 ฮะ ก็ยังถือว่า เคมบาจิมันยังใช้ประโยชน์ได้เยอะเนี่ยเลือดก็ยังเด้งตายไปเมื่อกี้กี่ตัว2หรือ3ตัว นะเด้ง 26,000 ศัตรูตาย3ตัวเมื่อกี้เบียคุยะผมเลย ulti ได้ต่อนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่โคตรจะดีนะสำหรับเบียคุยะ ulti แรงติดเลือดไหลทั้งทีมคิวได้ฮิวขึ้นมาอีกเนี่ยใส่เป็นโซอาชูล่าอย่างเงี้ยถือว่าดีสำหรับของผมเดี๋ยวผมค่อยไปหลอมให้มันเป็นแบบสายทักษะสำหรับตัวของเบียคุยะเองนะมันจะได้สุดกว่านี้เมื่อกี้ตีไปแล้ว2รอบแล้วเราคนนี้เราไม่เอาเอาคนนี้แล้วกันมิกกี้ใช่ไหมน่าจะอ่านไม่ผิดนะมิกกี้คุณมิกกี้เจซี มิกกี้ เฮียรินมารุจัดไป ป๊าบฟันฟันฟันไป combo ทีมเลือดไหลนี่ผมถือว่าเป็น meta ของปัจจุบันนี้เลยนะ ป๊าบ 460,000 อันนี้แบบไม่ติดคีเลยนะ 460,000 ถ้าติดคีสักตัวหนึ่งน่าจะ 500,000 กว่า เฮียมันจีฟาดไปเพิ่มอัตราคีเบียคุยะจัดมาเนี่ยเด้งตัวละ 21,000 23,000 2ตัวนี้ก็เกือบ 50,000 แล้วอะ 50,000 นี่คือแบบแทบจะ1ใน3ของหลอดเลือดเลยนะ ถือว่าสุดใครมีคนปั้นอ่ะใครที่แบบมีงบหน่อยจัดมาสัก6ดาวอย่างเงี้ยปั้นต่อได้เลยรับรองว่าไม่เสียใจแน่นอนเป็นตัวแบบ ทั้งอารีนาทั้งหอคอยได้เลยอันนี้เป็นคนที่4โอ้ my goodness อ่ะน่าจะอ่านประมาณนั้นแหละมั้ง ปาบปาบ ปาบ 90,000 ซันเงสึนี่ก็แรงเอาเรื่องนะ passive ก็ดีด้วย งินมามีคีย์ไหมสักหน่อยไหม สักหน่อยไหมตูม 590,000 คีย์2ตัวไปดิ เคมปจิฟาดมาอย่างเบาเลย แต่มันแพ้ทางรันงิคุนี่หว่า นี่ไงตาย3ตัว ตาย3ตัวฮิวมาเกือบแสนได้ ulti ซ้ำอีกรอบ อ่ะ โคตรสุดเบียคุยะ แต่ว่ามันต้องใส่เป็นโซอาชูร่าแบบของผมนะโซอาชูร่าแบบของผมแล้วก็ เสือขาว5ดาวเวลามันใช้ ulti ใน turn แรกได้ kill ศัตรู3ตัวขึ้นไปมันจะใช้ ulti ได้ต่อใน turn นั้นเลยต้องเป็นเซตประมาณนี้นะมันถึงจะเป็นแบบใช้ ulti ได้2 turn ถ้า kill ได้แค่2ตัวมันก็ ulti ต่อไม่ได้นะต้อง kill 3ตัวถึงจะ ulti ต่อได้ มาดูนี่เป็นคนที่4หรือเปล่าวะหรือ5วะ ไอเจซัง ซังเยสึปาดไป ปาบ 90,000 กว่า แล้วก็ 70,000 แล้วก็เห็นว่าตู้ของซุนซุยน่าจะมาประมาณ เขาบอกว่าไม่น่าจะเกินวันที่7นะ แต่ว่าต้องรอชมดู ว่ามันจะมาวันไหนนะ ปรับส่วนใครที่ดองรอปู่ยามะก็ดองได้เลย แต่ส่วนตัวก็ถ้าอยากให้ปู่เก่งเราก็ต้องสุ่มชุนซุยด้วยเพราะว่ามันจะเป็นพันธะให้ปู่เนาะมันก็จะตีแรงขึ้นอีก 15% 15% นี้ก็ไม่ใช่น้อยนะเยอะ ตีไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย เหลือครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายตีกับคนนี้แล้วกัน Time ZX 7 ไม่รู้มันจะอ่านว่าอะไรนะเราอ่านตามที่เราอ่านได้แล้วกัน เพราะบางทีมันเป็นแบบคำดูเท่ๆหน่อยนะ เฮียวรินมารุ จัดไป เดี๋ยวสำหรับเฮียวรินมารุผมจะปั้นตอนตัว UR มันมานะที่เป็นร่างมังไข่อันนั้นก็ติด meta ของเซิร์ฟนอกอยู่มันก็ดีอยู่นี่คี 130,000 ไปเดี๋ยว คีหน่อยไหม ไม่คี 39,000 แต่ก็หายหมดนะแถวหลัง เคมบจิ ฟาดมา 50,000 ไม่ค่อยแรงเลยนะเคมบจิ ปับปับเบียคุยะไม่ตายสักตัว ไม่เป็นไรนี่พระเอกเราพระเอกไปดิโอ้ย 170,000 โคตรแรงไอ้แรงพอๆกับไอเซนเลยไหมเนี่ย <laughs> ก็อันนี้ครบแล้วเอ้ยแต่อันดับก็ยังไม่ถึงนั่นอยู่ดีความเร็วเราสู้เขาไม่ได้นะเราต้องไปบัฟความเร็วเพิ่มก่อนเราถึงจะสู้ได้ อันนี้ก็หมดละเดี๋ยวเราเมื่อกี้เรารีไม่เจอคนที่เป็นชื่อภาษาได้เป็นภาษาจีนหรือภาษาอะไรเลยอันนี้รางวัลเดี๋ยวเรามาตีข้างนอกแล้วกันนะ อันนี้รับมานี่เราจะมาลองตีกับคนนี้นี่ที่เรารีไม่เจอเลยอันนี้ก็พลัง 570,000 อยู่อันนี้ถือว่าเป็น top เซิร์ฟอยู่ top อันนี้น่าจะเป็น top 4หรือ top 5ประมาณนี้แหละมาดูกัน เกมนี้ PVP เกมนี้คือแบบใครความเร็วเยอะกว่าชนะ ฟันไป มีทำลายที่90 90,000 มางินมาอันติตีขี้หน่อยไหม ซัดเข้าไปที่โอ้ย38,000ตายตัวเดียวไม่ติดขี้ด้วย อันนี้น่าจะตาย3นะปับปับปับ3ตัวแจม ได้อันติรอบหนึ่งนะแต่ว่าเคมปจิตีก่อนเพราะว่าเคมปจิมันอยู่ตัวหน้า ถ้าเรียงตามลำดับนะ ซัดเข้าไปอีก เนี่ย โคตรดีนะสำหรับเบียคุยะบอกเลยใครที่แบบเติมมาแล้วอ่ะควรปั้นเศษแดงก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เราพอเลเวล60อ่ะมันน่าจะปลดให้สุ่มได้นะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวขอดูก่อนเนี่ยเลเวล60จะปลดให้สามารถอัญเชิญเบียคุยะได้ใครที่เติมมาแล้วอ่ะหรือแบบเติมแค่แบบเอาเบียคุยะก็รอเลเวล60ค่อยไปสุ่มได้ยังไงมันก็ใช้ได้ค่อนข้างยาวเลยนะสำหรับเบียคุยะเป็นตัวละครที่ดีมากๆส่วนอันนี้มันเป็นกิจกรรมตอนเติมเงินนะ อันนี้ของเราจะเก็บไว้ให้ตัวอื่นแล้วกันเก็บไว้ก่อนส่วนตอนเนี้ยของผมที่ว่าจะสุ่มทั้งผมจะกะจะสุ่มทุกตัวละครอยู่แล้วในตู้ UR ที่มันมานะตอนนี้เราก็ดองนี้ได้51อันละแล้วก็หยกมีอยู่ประมาณ 12,000 ยังไงก็ได้อยู่แล้วแหละสำหรับชุนซุย เสียงรถมันดังจังไม่รู้นะเสียงมันเข้าไหมก็ขออภัยด้วยนะตอนนี้เราก็กำลังสั่งไมค์ใหม่ไปนะเป็นไมค์ที่แบบตัดเสียงรบกวนได้ราคามันก็จะดีกว่าของ Logitech มันก็น่าจะดีกว่าตัวแรกเพราะตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ราคามันไม่ถึงพันนะ 600-700 เองมันก็จะเงี้ยตัดเสียงไม่ค่อยได้ เดี๋ยวรอตัวใหม่ก่อนตอนนี้ก็ขออภัยไปก่อนนะมีอันไหนอีกยังไม่ได้ลงอันนี้ลงได้แต่ตัวละครเรามีป่ะเนี่ยอันนี้รีไปไม่เจอรีบิก เราจะชนะไปเนี่ยเรา 21,000 เองอะทำไมมันเจอคนเดิมพลังเยอะจังนี่อันนี้โอเคสำหรับคุณทีนอันนี้เราก็นี่คนรู้จักนะสำหรับ น้องทีนนะ เป็นน้องปีหนึ่ง จัดมา โฮมงกะ ปั๊บปั๊บปั๊บ สำหรับน้องทีนคนนี้ก็จะเป็นคนตัดต่อในคลิปเราในคลิปถัดๆในได้เป็นคลิปนี้แล้วก็คลิปถัดๆไปนะ ตอนนี้เราก็คุยเจรจากันไว้เรียบร้อยละอันนี้หมดแล้วหมดละสำหรับอันนี้ก็อย่างที่บอกนะเบียคุยะเป็นตัวละครที่เติมถูกแต่ว่าก็ถ้าจะปั้นให้สุดอ่ะมันก็ค่อนข้างยากนะเป็นระดับ UR ถือว่าคุ้มมากอีกอย่างก็คือมันมีโซของตัวมันเองนะเป็นโซอันเนี้ยแต่ว่าโซมันจากที่อ่านก็ จะว่ายังไงเพิ่ม Attack 1.5 อัตรา damage 1.5 แล้วก็ทำให้ damage เลือดไหลแรงขึ้น 10% ตอนอัพเลเวลตันนะ 3 ดาว ผมว่ามันค่อนข้างเพิ่มน้อยนะเราเก็บถ้าใครมีเศษก็เก็บไว้อัพเป็น 6 ดาวดีกว่า ของผมก็เนี่ยจะเก็บไว้เรื่อยสักวันหนึ่งมันอาจจะถึง 7 ดาวนะก็เอาไว้ประมาณนี้สำหรับวันนี้ ส่วน Ichigo UR ก็อาจจะเป็นคลิปหน้าละกันนะสำหรับความโกงของมันนี่คือแบบตีแล้วลดโกรธคู่ต่อสู้ แล้วก็ทำให้มันได้ ulti ได้เร็วขึ้น ซึ่งมันดีใน ตีบอสกิลเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะเราจะมาเป็นรีวิวเอาอิจิโกะ UR มาตีบอสกิลยังไงให้ได้ damage เยอะนะตอนเนี้ยวันเนี้ยของผมที่เพิ่งขึ้น UR ได้ผมเอามาตีบอสกิล5ล้าน9 5ล้าน9คือแบบเยอะมาก5ล้าน9เนี่ยไม่ธรรมดาวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนเอาเป็นเซิร์ฟไปก่อนเดี๋ยวน้องเขาจะตัดคลิปนานนะเราจะรอดูผลงานน้องเขาก่อน ก็ถ้าใคร ว่าง ใครว่างก็สามารถกด sub ช่องผมกดกระดิ่งได้หรือไม่ก็เดี๋ยวจะไม่รู้น้องเขาจะตัดยังไงนะอาจจะขึ้นเป็นช่องของน้องเขาไว้ก็ได้ ไม่รู้น้องเขาจะตัดไหมนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ดูมาถึงตอนนี้นะถ้าคลิปมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะของหูฟังใหม่กำลังจะมาต้องอดทนหน่อยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับผมคลิปหน้าก็น่าจะเป็นอิจิโกะ UR เนาะแล้วก็สอนตีบอสกิลที่แบบเล่นมือยังไงให้ตีได้เยอะๆนะจะเป็นประมาณนั้นวันนี้ก็ได้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม